สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่2พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณนะคะมาดูวันที่1พฤศจิกายนก่อนนะคะหนังเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่1พฤศจิกายนนะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจ6และ5นะคะ เด่นพิเศษ0และ9เด่นปกติ9และ8นะคะเด่น VIP 1และ0เด่นรวม2และ6นะคะพี่น้องคะ เฉพาะกิจนะคะ บนมา572ล่าง91นะคะพี่น้อง5มาหลักร้อยนะคะพี่น้องคะ เข้าคู่72 27ด้านบนนะคะเด่นรวมมา2นะคะ เด่นแยกไม่เข้านะคะพิเศษจะให้0และ9วันนี้ก็ไม่มานะคะบนมา651ล่าง48นะคะพี่น้องคะ เข้าคู่8448ด้านบนนะคะเด่นปกติจะให้9และ8บนมา876ล่าง94นะคะ มาเข้าคู่7667นะคะพี่น้องเข้าเด่น9นะคะ เด่นรวมมา6ค่ะพี่น้องคะ VIP จะให้1และ0บนมา317ล่าง19นะคะวันนี้1มาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องค่ะเข้าคู่7117ค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะมาต่อวันที่2ค่ะวันที่2นะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่1พฤศจิกายน4ตัวบนมาคำนวณนะคะ ปกติพิเศษ VIP ปกติ9876พิเศษ4651 VIP 5317นะคะ9บวก8บวก7บวก6บวก4บวก6บวก5บวก1บวก5บวก3บวก1บวก7ได้62 62ลบ1เหลือ61บวก1ได้63นะคะ ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ถ้าใครอยากได้3ตัวเอา6มาด้วยนะคะหรือเจ้าเด่นรวมก็ได้นะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะ01ถึง09นะคะพี่น้องคะ11ถึง19นะคะเจบผิดเนาะค่ะเนาะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29ค่ะ21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะ31ถึง39ค่ะ31 32 33 34 35 36 37 38 39ค่ะพี่น้องคะ มาดูตัวเด่นก่อนนะคะ คู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ11ถึง19นะคะใจมัก12ค่ะพี่น้อง 14นะคะ16 61 18 19ค่ะ21ถึง29นะคะ21 12 23 32นะคะ25 27 28 29ค่ะ31ถึง39 31 13นะคะพี่น้องคะ34 37 39นะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนวันนี้ คู่ด้านบนกับตัวเด่นไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะคะพี่น้องคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่0และ9นะคะเหมือนจะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่านะคะพี่น้อง เด่นพิเศษ1และ0นะคะ เด่นปกติ0และ9นะคะ VIP ก็0และ9นะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ทำไมเลขเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องเด่นรวมทุกรอบนะคะ1และ2ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะดูเด่นแยกใส่เด่นรวมเช่นนะคะ0110 02 20 09 90นะคะวันนี้เลขน้อยตัวนะคะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันคือเลข4และเลข9นะคะ ถ้าจะมาเลขเบิ้ลก็มีนอยกิจนอยปกแล้วก็นอยบีนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ ใจก็มึนหัวกับเลขเด่นนะคะพี่น้องเหมือนกันหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะ เอาลืมเลื่อนให้ดูนะคะพูดไปตั้งนานนะคะพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจ0และ9นะคะพิเศษ10ปกติ09 VIP 09รวม12นะคะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลข4และเลข9นะคะส่วนเบิ้ลประจำวันไม่มีนะพี่น้องเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะพี่น้องค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ